สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ อันนี้ก็ได้มีเครื่องซักผ้าใหม่ครับ เจ้าของเขาบอกว่าน้ำมันเดี๋ยวก็ปิดไม่อยู่ เดี๋ยวก็อยู่ เดี๋ยวก็ปิดไม่อยู่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นด้วยอะไรสาเหตุใดครับ เขาให้มาดูให้หน่อย ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไง ไปดูครับว่าเป็นของยี่ห้ออะไรครับ อันนี้เป็นของ Panasonic ครับ Panasonic เอ็น เอ ดับเบิลยู แปด ศูนย์ หก เอ็น ครับ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาถอดฝาหลังดูกันก่อนครับว่า มันเป็นด้วยสาเหตุใดครับที่น้ำ เดี๋ยวไหลมั่งไม่ไหลมั่งครับ มันท่อในหรือท่อนอกไม่รู้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับเพื่อนๆผมสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไอ้ตัวนี้มันจะเป็นท่อน้ำทิ้งหรือเปล่านะครับเนี่ย แกะตรงนี้ดูก่อนครับ นี่ ใช่อ่าอันนี้เป็นท่อน้ำล้นอยู่อยู่ข้างหลังครับ ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวมาถอดฝาหลังดูกันก่อนครับว่า มันเป็นด้วยสาเหตุใดครับ ผมได้ถอดน็อตออกแล้วครับน็อตมีสองตัวครับ เดี๋ยว เอาง้างยังไงวะ อ๋อมันมีตัวนี้ครับนี่ตัวล็อกอยู่นี่นี่ กดตัวล็อกก็ดึงออกครับ นี่ นี่ครับมีตัวล็อกอยู่นะ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับนี่ อ่ามันเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบน็อต อ่าปิดก่อนครับนี่ ชอบก็เปิดค้างตลอดนะ ไอ้เราก็เข้าใจผิดคิดว่าน้ำปิดไม่อยู่ที่ไหนได้ เขาเปิดทิ้งเขาไว้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นอะไร สาเหตุของมัน เอา สี่มุมง้างมาพร้อมกัน ติดมันเป็นล็อกสลักอยู่ครับถอดออกมาแล้วครับนี่ นี่หรือเปล่าครับนี่เพื่อนๆนี่ เดี๋ยวนะผมดูข้างในก่อนมีอะไรเศษอะไรหรือเปล่า มันก็ไม่มีเศษอะไรนะ น่าจะเป็นด้วยตัวนี้แหละครับนี่นี่นี่เพื่อนๆนี่นี่นี่ ยังติดอยู่เลยนี่นี่ ไปอุดหน้าลูกยางนะ น่าจะเป็นลักษณะนั้นแหละ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อย่างอื่นก็ไม่มีนะเนี่ยสะอาดดีอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรครับมีตัวเดียวนี่แหละน่าจะเป็นตัวนี้แหละเนี่ย ไปอุดหน้าลูกยางครับ โอ้ คราวนี้เรามาใส่ลูกยางกันครับใส่ลูกยาง ใส่ลูกยางกันนะครับ ใส่ถูกด้านนะครับถ้าว่าใส่อย่างนี้แล้วมันจะดึงไม่ได้ครับต้องใส่ใส่ให้ให้ตรงด้านมันครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้อยู่นี่ ใส่ตรงด้านมันครับ กดเข้าไปให้ล็อกตัวล็อกมันล็อกทำงานมันก็อยู่น่าจะอยู่นะ อ่านี่ได้แล้วครับนี่ ตัวล็อกทำงานแล้วอยู่แล้วเดี๋ยวก็เอาน็อตใส่ก่อนครับ เอาน็อตใส่ครับนี่น็อตใส่ก่อน อ่าเรียบร้อยครับ คราวนี้ ใส่ ลูกยางดึงน้ำแล้วคราวนี้เราจะมาดูกันครับว่าน้ำมันจะไหลหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนครับ เอาน้ำใส่ดูกันก่อนครับ นี่ครับผมได้เอาน้ำใส่แล้วนะมันก็ไม่ไหลแล้วครับ เปิดทิ้งก่อนเปิดทิ้งหน่อยนึง ปิด หยุดแล้วครับเนี่ยไม่ไหลแล้วนี่ นี่ครับนี่ เปิดอีกที ปิด หยุดแล้วครับนี่ นี่ อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาแล้วครับนี่ใช้ได้แล้ว เครื่องซักผ้า ปิดน้ำอยู่บ้างไม่อยู่บ้างของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ อาการเสียของมันก็คือมีเศษเศษผ้าแหละครับไปคอยอุดหน้าลูกยางอยู่ไอตอนที่ว่า มันหลุด หลุดออกไปอยู่ด้านนอกมันก็น้ำก็ปิดอยู่ครับพอ ลูกยางเข้าไป ค้ำไปรองหน้าลูก เศษผ้าไปรองหน้าลูกยางมันก็ปิดไม่อยู่ครับ เอาไปมีเศษผ้าไปพันอยู่ที่ลูกยางอยู่ครับ ของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับในการ จะทำการถอด ลูกยางออกมาแล้วก็เอาเศษผ้าออกก็ อยู่ใช้ได้ตามปกติแล้วครับไม่มีปัญหาละ อ่าเป็นแนวทางอีก อีก อีก เป็นแนวทางการซ่อมครับเพื่อนๆ ก็ดูไว้นะครับเครื่องสองถังมันจะมีปัญหา แบบนี้แหละน้ำปิดอยู่มั่งไม่อยู่มั่ง บางทีก็มีเศษ ถ้าว่า บ้านไหนที่มี พ่อบ้านเป็น ช่างก็ มีตะปูมั่งอะไรมั่งเศษเหล็กมั่งที่ว่าหลุดคาลงไป ลืมเผลอใส่ในกระเป๋าเสื้อแต่แม่บ้านซักไม่ได้เอาออกลืมอ่ะ นี่ก็จะมีปัญหาครับบางทีเป็นกิ๊บ กิ๊บติดหนีบผมกิ๊บตัวเล็กๆอ่ะ ก็เจอบ่อย เศษเหรียญเศษสตางค์เศษเหล็ก บางทีก็เป็นก้อนหินครับก้อนหินเล็กๆก็มีนะ เคยเจอ หลายหลายอย่างหลายสถานการณ์ครับ ที่จะทำให้ปิดน้ำไม่อยู่ครับ เป็นแนวทางครับเพื่อนๆ ก็ สามารถซ่อมเองได้ครับไม่จำเป็นต้องเข้าหาช่างครับอาการเสียเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะ ถ้าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเข้าหาช่างแหละครับเพื่อความสบายใจ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ